วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวรั้วชาวสวนทุกคนค่ะ มื้อนี้ทั้งช่องมีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ จะเอาภาพต้นแตงแตงไทยเด้อค่ะเป็นแตงไทย เอามา เอามาเริ่มปลูกปลูกไอ้ ตรงเนี่ย ได้สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วเด้อค่ะ นี่แตงไทยต้นนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่ปลูกลงมาเนี่ย เสียหญ้าเพราะต้นแตงไทยเฮาอายุประมาณนี้เนี่ย สังเกตเห็นหญ้ามันเริ่มพร่อมแพร่มขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเฮาเอาหญ้าออก พอเอาหญ้าออกแล้ว เอาปุ๋ยหว่านค่ะ ที่เฮาหว่านอยู่นี่คือเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านะคะเอาหญ้าออกแล้วเอาปุ๋ยลง ตอนนี้อย่าฟ้าวไปเด็ดยอดมันเด้อค่ะเนี่ยอย่าฟ้าวเด็ดยอดมัน เสียหญ้าออกแล้วเอาปุ๋ยลงก่อน เอาปุ๋ยหว่านลงถิ่มไว้แต่ว่าหว่านในช่วงฝนตกเนี่ยล่ะ อย่าไปหว่านแห้งๆเด้ ถ้าหว่านอยู่แห้งๆจังสิปุ๋ยก็บ่ได้ละลายบ่ได้หยัง ถ้าจะให้ดีคือขุดเด้อค่ะขุด ขุดแล้วก็เอาปุ๋ยหว่านอ้อมๆอย่าใส่หลาย อย่าใส่ถึงกับถ้าใส่หลายต้นแตงเฮาตายเด้อค่ะ มันจะเข้ม เพราะฉะนั้นอย่าใส่หลาย พอใส่ปุ๋ย ไว้แล้วนี่ ต้นแตงเฮากะ จะ ล่มพุ่มเริ่มล่มพุ่ม นะคะได้สักประมาณหนึ่งก็จะเริ่มล่มพุ่ม เดี๋ยวเฮาจะมา ติดตามมาอัปเดตเฮาเอิ้นเนาะชาว YouTube ของเฮาเอิ้นว่ามาอัปเดต นะ ว่า ผลจากระยะเวลาเท่านี้ถึงตรง เดือนนี้เป็นจังใดนะคะ มีวิธีการแบบใดแบบใด อันนี้เฮาปลูกขุดหลุมปลูกค่ะ เอารถไถไถแล้วก็ขุดหลุมปลูกเป็นระยะระยะระยะไป ระยะช่วงแตงแตงมันจะล่มพุ่มลงอ่ะล่ะค่ะ ผู้ใดมักที่ก็ว่าก็ขุดที่ ผู้ใดมักห่างก็ขุดห่าง อยากให้แตงมันล่มพุ่มไปถึงประมาณใดนะคะ เอาหญ้าออกดีๆเด้อค่ะตอนนี้นี่ เอาออกดีๆอย่าให้มันมี เหลือมีเศษนะคะ เพราะว่าเฮาหว่านปุ๋ยลงแล้ว หญ้าที่มันเศษอยู่นั่นมันก็จะมาแย่งปุ๋ย ของต้นแตงเฮา เฮาก็ใหญ่มันมีหญ้าลกออก มองได้จอบมองได้เสียมบ่ถึงเอามือลกออก พอลกออกแล้วก็จัง หว่านปุ๋ยลง หรือขุดหลุม ขุดข้างๆน้อยๆน่ะ เอาปุ๋ยหยอดลงแล้วก็ถมไว้คันผู้ใดย่านปุ๋ยระเหยหนีก็ได้ เฮ็ดแบบนั้น หว่านขันหว่านก็หว่านอ้อมๆอย่าไปหว่านโพะลงใส่ต้นมันเด้อ ขันหว่านโพะลงใส่ต้นก็สิเข้มปุ๋ยตาย เฮาหว่านอ้อมๆรอบๆนะคะรอบๆต้นไอ้ ต้นแตงไทยของเฮานี่ อย่าไปหว่านถมต้นมันเด้อ คันหว่านถมต้นตายแท้ๆละนะคะ เข้มปุ๋ย เฮาก็หว่านอ้อมๆรอบๆทรงพุ่มของมัน คันผู้ใดอยากขุดก็ขุดรอบๆทรงพุ่มของมันแล้วก็ขุดเอาปุ๋ยลงแล้วก็ถม ถือว่าเรียบร้อย ทิ้งไว้เลยบัดที่นี่อันนี้คืออยู่ในช่วงหน้าฝนค่ะเป็นแตงไทยหน้าฝน บ่แม่นหน้าแล้งเด้นี่ เดือนสิงหาเด้เดี๋ยวนี้เฮาปลูกเดือนกรกฎาค่ะ ปลูกเดือนกรกฎาเดี๋ยวนี้คือเดือนสิงหาแล้ว นะต้นต้นเดือนกรกฎา เดี๋ยวนี้ก็วันที่หก เอ้ยวันที่เจ็ดนะคะ เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบๆต้นแตงอย่าให้มีหญ้า ขุด ออกอันนี้เฮาเฮ็ดออกสักประมาณเท่าใดล่ะนี่ ประมาณห้าสิบเซนพุ่นล่ะเจ็ดสิบเซนซะ นะประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเซนจาก พุ่มต้นแตงของเฮา บ่ได้เสียออกไกล หม่องพุ่นก็ปล่อยให้เครือแตงยามมันล้มพุ่มมันก็สิยืดออกไป อันนี้เฮาเสียออกในระยะส่ำนี้ให้บ่ให้หญ้า มาเละมาแย่งปุ๋ยของแตงไทย นะคะ เฮาก็เลย เสียหญ้าออกเฮาบ่เสียอีกนะคะ เสียแล้วนี่คือบ่เสียอีกเสียเที่ยเดียว จนกว่าว่าจะเก็บผลผลิตบัดนี้ เนี่ยเอามาให้เบิ่ง เอามาให้ชาว YouTube เฮาเบิ่ง เพื่อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เอาไปเฮ็ดไปปฏิบัติปรับใส่ในรั้วในสวนของเฮาเด้อ เอาปลูกอยู่ปลูกกิน เฮาบ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะใส่แต่ปุ๋ย เสียแต่หญ้า บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เฮาใส่ปุ๋ยไอ้ ไอ้พวกสารเคมีเนี่ยเฮาเอาตั้งแต่ปุ๋ยลงให้กินอย่างเดียว แล้วปุ๋ยนี่เฮาก็จะใส่เทียเดียวเด้อค่ะนี่ละใส่ตอนนี้ละ คันผู้ใดเขามาเบิ่งมาชมมาเอาไปเป็นแนวทาง ก็จังจดจำไปไว้ในรั้วในสวนเจ้าของเป็นแบบใดปรับใส่เด้อค่ะ ก็ สำหรับคลิปปลูกแตงไทย ใส่ปุ๋ยนี่เฮาก็ มื้อนี้เฮาก็ขอ จบ ฝากพี่ฝากน้องฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ช่องมีกินมีใส่ แชนแนล ที่ นำความรู้นำสิ่งที่เฮ็ดที่ทำในรั้วในสวนมาฝากพี่ฝากน้อง ก็ขอสวัสดีค่ะ